สวัสดีครับทุกคนนี้เราจะ vlog เดินเที่ยวตลาดเซฟวันกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมต้องเอารถไปคืนด้วยนะครับเนี่ยขอโทษด้วยนะเสียงวันนี้แบบอาจจะแบบไม่ค่อยดีนะ <laughs> วันนี้ไม่ค่อยสบายผมนอนดึกเกินนะ ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งทุกวันนะ แต่ตอนนี้อยู่ช่วงประมาณเที่ยงคืนทุกวันเลยแบบว่า จามมีน้ำมูกอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปรับพี่เป็กกันก่อน เดี๋ยวเรารถคันนี้ผมยืมพี่เป็กมาไว้ที่บ้านนะ เลยจะเอาไปคืนก่อนไปเดี๋ยวผมขับรถเลยแล้วกันตัดไปเลยเนาะเจอกัน <laughs> ไม่รู้อะไร
เขาอยู่ที่เซฟวันนะ
ฮะ เขาได้ยินเหรอพี่ ไม่เนี่ยพี่ต้องพูดในนี้
สวัสดีครับอยู่เซฟวันนะครับตอนนี้
นี่อาจจะดูแบบเงียบๆนิดนึงนะครับทุกคน ไม่สบายหนักเลยขี้มูกไหลเป็นหวัดเดี๋ยววันนี้เราจะมาหาซื้อกางเกงเปลี่ยนลุค ให้พี่เป็กเปลี่ยนลุคให้วันนี้
ลุคเดิม
ลุคเดิมแหละ
แต่ได้เยอะ
ดีแล้ว
สบายสบาย
พี่จะไปหาอะไรกินอ่ะ
หาอะไรกินก่อน
ฮะ
หาอะไรกินก่อน
จะได้ยินเหรอเนี่ย ฮะ
หาข้าวเปล่ากิน
<laughs> วันนี้วันอาทิตย์นะคนน่าจะเยอะแหละ รถติดมากเลยขับมาประมาณกี่ครึ่งชั่วโมงได้ไหมพี่
เกือบชั่วโมงอยู่นะ
ขับรถมาประมาณเกือบชั่วโมงเลยเหรอประมาณชั่วโมงหนึ่งนะไปจอดรถติดอยู่ข้างหน้าตลาดนะ
จานมันออกมาให้หมดเลย
เออของผมจามแล้วมันจะจามยาวไง
ไม่ในซิว
อะไรนะ
เราจะมาไล่ตั้งแต่ร้านแรกเลยนะครับ
โอ้ ร้านแรกก็ตังค์หมดแล้วทางตลาดเนี่ยหมูกรอบผมก็กินไม่ได้เนี่ยพี่กุ้งเต้น พี่กินได้ไหม
ไม่ ไม่กล้า
ไม่เรียกว่าอะไรกุ้งเต้นใช่ไหม กุ้งนี่มันยังกระโดดอยู่อะอยู่ในนั้นอะ ที่มันยังกระโดดอยู่ในน้ำ ผมต้องงดของเค็มนะพองดของเค็มก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี ต้องหาอะไรจืดๆกินอะตอนนี้ พวกไส้กรอกนี่กินไม่ได้เลยนะเนี่ย กินไม่ได้เลยไส้กรอกพวกของซอส ต้องหาอะไรจืดๆนึก
มึงกินปลาได้เจ๊
เออผมกินปลาได้
นี่ปลาสลิดนี่ปลานิล
ปลาสลิดอันไหนดีกว่าวะพี่ แตกต่างกันยังไงครับ
ปลานิลมันจะเป็นปลาจืดอันนี้มันจะเป็นปลาเค็มนิดนึง
อ๋อเอาปลาจืดครับ อ๋อปลานิลปลาจืด พี่เป็นตากล้องไหม
ได้
<laughs> หยอกหยอกเท่าไหร่ครับ ใช่ไหมเก่งเหรอ
เก่งดิคนเยอะไม่ชิน
ปลานิลปลาน้ำจืดนะเพิ่งรู้เลยเนี่ยผมรู้แล้วน้ำแตงโม ไอพี่อันนั้นด้วยอะไรนะมะม่วงเบาอ่ะที่เราไปกินกันวันนั้นอ่ะ
ได้เลย
เราต้องหาร้านไอ้ทุเรียนพี่มาซื้อคราวที่แล้วนี่พูดไม่ทันขาดคำเลยดูสนใจไหมพี่ทุเรียนอะ
ไม่เอาละแข่งโป๊ก
เท่าไหร่วะ350 เออไอตรงนี้คนน้อยกว่าเยอะเลย แล้วทำไมคนไปอยู่ฝั่งนู้นเยอะกว่า กระพงกะเพรามีหมดเลย ไข่เยิ้มไข่กระทะ
60 บาทใช่ไหมครับ
เรียกว่าอะไร
ข้าวไข่
มันคืออะไรปลาหมึกเหรอ
กุ้ง
ข้าวกุ้ง เราไปลองไหมพี่ไม่ต้องไปอินเดียแล้ว เอานี้อันหนึ่งครับ
เป็นมังสวิรัตินะไม่มีเนื้อสัตว์
มังสวิรัติใช่ไหมฮะ มันคือปานีปูรี
แพ้
ปานีปุริ
เฮ้ยอันนี้ดีว่ะ smooth เนาะกล้องน่ะ
ฮะ
กล้องนี้ smooth ดี
ใช่
ดูดิมัน smooth มากอะเวลาเคลื่อน
กล้องดีเหรอ
ไม่ต้องกลัวคอหักแล้วเนี่ย
ใช่แต่ว่าพี่ต้องออกไกลๆหน่อยเพราะว่ามันแคบเอาแตงโมแก้วใหญ่ครับขอไม่ใส่น้ำเชื่อมนะครับ ใช่เราต้องงดอุ๊ยน้ำลำไยได้ปะ
ได้
หวานไปไหม
หวานเจี๊ยบเลย
อุ้ยอยากกินน้ำลำไยนะ ผมมีน้ำแตงโมแล้วดิซื้อมาแล้วอะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะ
โอ้โห
ตลาดเซเว่นโกขอความร่วมมือจากลูกค้าทุกท่าน
นู่นนี่อ่ะ
ในขณะเดินตลาดโซนอาหาร หากลูกค้าท่านใดนำสัตว์เลี้ยงมาด้วย ขอความร่วมมือดูแลสัตว์เลี้ยงของท่าน
ไก่ดิเพราะเจ๊ไปกินไก่รอบที่แล้ว
เอาไก่กล่องหนึ่งครับ มีของชอบอยู่อีก2อย่างนะคือกุ้งดองกับกุ้งแช่น้ำปลากุ้งที่เคยกินกุ้งดิบไหม
เด็กชี้หน้ามาเด็กชี้หน้าทางซ้าย
นะ <laughs> อะไรวะ
โป้งใส่เจ๊อะ
เออโป้งๆเฉยนี่นะสำลาสาราตำอะไรวะมันจะมีที่นั่งกินข้าวอยู่นี่ แมวเหลืองหรือแมวอะไรวะเนี่ยหรือตาผมไม่ดีวะพี่
เหนียวน้ำตาล
เนี่ยถ้าเราเข้าไปใกล้เดี๋ยวมันจะข่วนนะ
ใช่แล้ว
เฮ้ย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 ไม่ได้นะ
โอ้ยปลาด้วย
ปลาด้วยนะ
จับมันลงเลย
ไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้นะ
จับมันลงจับมันลง จับมันลงเลย
วันนี้จัดปลาซะหน่อยผมซื้ออะไรเนี่ยปลาลิปุริเนี่ยที่อินเดียเนี่ยมันไม่ใช่อินเดียแท้หรอกมั้งเนี่ยปลาอะไรเนี่ยปลาลิปุริเนี่ยอะไร
พี่ว่าใช่ หนักนะอันเนี้ยลองจับดูดิ
ข้าวเหรอ
เออได้เยอะมากอะแน่นๆอ่ะ
ข้าวเยอะหรือเปล่า
ข้าวเยอะข้าวเยอะ
ไม่เน้นข้าวเน้นกลับเหรอ
อุ้ยข้าวไม่ได้เยอะนะดูไข่หนาเตอะเลย
เอาเหรอลองปลาลิปุริเลยปลาลิอะไรนะปลาลิปุริอะไรนะ
น่ากินจิ้มก่อน
เนี่ยมาให้น้ำจิ้มมาเงี้ย
โอ้เขาน่าจะราดหรือเปล่า
กินไหม เฮ้ยมีน้ำอะไรด้วยเนี่ย ผมราดมั่วเลยนะ
ไม่ เออลอง
เดี๋ยวลองชิมก่อนมันมีน้ำดูโอ้ยมันดูมีเหมือนน้ำหวานๆออกมาแล้วก็น้ำจิ้มอะไรไม่รู้เนี่ย นี่น้ำจิ้มซ้ายนี่น้ำหวานอะไรนะ เฮ้ยพี่ดมดิเหมือนแกงกะหรี่เลย
อือหือเครื่องเทศแรงมาก
ใช่ไหมเหมือนแกงกะหรี่เลยเนาะ
อืม
แล้วก็ หาของช็อปแล้ว คราวที่แล้วซื้ออะไรไป อันที่แล้วเป็นตัวใช่ไหม
ตัวเลขพี่ไม่ขายนานมากแล้ว
อ๋อไม่มีแล้วใช่ไหม
3 ปีแล้วอะ
2-3 ปีเลย
2-3 ปีเลยเหรอ
ตัวเลขไม่มี
อ๋อไม่มีแล้วใช่ไหมตัวเลขครับ
หมดแล้วค่ะ ตัวเลขมีเป็นรุ่นนี้แทน
12แล้วครับ เฮ้ยมีอันนั้นด้วยนะพี่ที่มันปลาแล้วแบบขี้อะ
ไอ้ที่อ๋อ
ไข่อะ
นึกออกละ
สมัยก่อนอะ ยุคเรานะเมื่อก่อนของเล่นเรา นี่ไงสไตล์พี่อะ
อ๋อเออสวยจริงอย่างเงี้ย
ไปดูดิดูดิพี่
ไอ้นี่มันลายไพ่นี่หว่าเอาเลยเอาเลย
เหมือนเป็นคนขายเองอะ <laughs> เหมือนบอกเหมือนเป็นคนขายเองอะเอาลองแม่ นี่มีดูดวงด้วยดูไหม พี่ดูเป็นเหรอ
ไม่เป็น
เขาดูลายนิ้วมือเลยนะ พี่จะลองไหมล่ะ
เจฟลองปะล่ะ อ่ะ
เอาก็พี่ลองดิ ลองได้39 บาทเอง
พี่ไม่กล้าดู
ทำไมกลัวไปคิดมากเหรอ
เจฟไม่คิดมากเจฟว่าลอง
ไม่ <laughs> เอาดีกว่า
จะเปิดร้านแรกเลยนะ
เปิดร้านแรกเลยไหมสวยว่ะ ดูดิ เดี๋ยวผมให้ดู โคตรสวย เฮ้ยมันก็สไตล์นี้นะพี่ใส่กับนี้เอ้ยมันจะเข้าไหมวะ อ่ะพี่ดูเข้าไหมพี่ว่ามันจะเข้าปะถ้าตาพี่มองอะ
ก็อันนี้เหมือนตัวเดิมเจฟอะแต่มันแค่มีลาย
แต่มันนุ่มอะ
อืม
มาตัดขาวทุกคนดูเป็นไง ได้นะ ได้ปะ
ขึ้นอยู่
เฮ้ยผมว่าสวยดีวะลองสัก2 ตัวแล้วกัน
เอาไปจัดการ
อันนี้ไซส์อะไรนะครับ
XL ครับ ลูกค้าดูดำใช่ไหมอันนี้ก็ XL
ชีดเข้าไหมพี่ ดูดีไหม จัดเลย จะเสียดายเนาะตัวนี้ไม่มีไซส์ตัวนี้ XXL ถ้าสวยอ่ะดูดี ดูดีบอกเลย แต่เสียดายใหญ่ไปหน่อยเนาะ
ได้เลย
แต่ดูดีใช่ไหมสไตล์พี่เป็กอะก๊อปมานะ vlog ธรรมดานี่แหละครับ
Vlog ธรรมดาถ่าย
ครับ
vlog ขอบคุณครับปังๆนะลูกค้าช่องปังๆนะ
ครับ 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 <laughs> ตอนนี้ได้มาถุงเท้าเสื้อขาวดำถุงเท้าขาว
See you again next time
น้องลาเอิ้นให้ไอ้ฟังเนาะ
นะ
เอิ้นให้ไอ้ฟังเนาะ เอิ้นเอิ้นแปลว่าอะไรวะพี่
เรียกเหรอเอิ้นอะไรเอิ้นหยัง
น้องล่าบักล่า
บักลา เจอกันคลิปหน้าเด้อ
เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวปิดคลิปดู
นะครับมื้อนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะ เพราะว่าเป็นเวลา ใกล้เที่ยงคืนแล้ว จะเจอกันคลิปหน้านะครับ แต่จะมีเจฟคนเดียว
เอาทำไมอ่ะ
<laughs> เอาก็ยังไม่มาไง
อ๋อพี่กลับบ้านเหรอ
ใช่ คลิปหน้าเจฟถ่ายก่อนอยู่แล้ว
เออคลิปหน้าเจอผมคนเดียวพี่เป็กกลับบ้านละ
Yes sir บ๊ายบาย
เจอกันโบ ปั๊บ